ครับผมวันนี้โปรแกรมครับจะมาตีลูกไซด์โค้งให้ดูตอนนี้มีพยานด้วยนี่ เดี๋ยวจะหาว่าตัดต่อเขาบอกตัดต่อเก่งจังเลย ตามมาดู เดี๋ยวโปรจะตั้งเสาตรงนี้
อ่าฮะ
ประมาณนี้หลักร้อย ลูกจะไปแนวนี้ป๊าบแล้วเลี้ยวกลับเข้าไปแล้วหายไปนี่ ลูกแรกอยู่แถวนี้ก่อน ลูกที่สองเลี้ยวทีป๊าบแรงขึ้นเรื่อยๆลูกที่สามนี่ ไปรีดแล้วหลุดไปเลยนะไปรีดไปรีดไป รีดแล้วหลุดไปเลยนะ เห็นนะ ชัดเจน
ชัดเจน
แรกวอร์มก่อนลูกสองลูก เออยืนได้แล้วโอเค เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวชัดเจน เลี้ยว
ไม่
นี่ลงมาเรื่อยๆใส่สุดเลย
โคตร โคตรรีดอะ